เมื่อกี้พูดไหนอะอ๋อเมื่อกี้บอกว่ามีพี่คนหนึ่งเขาเคยบอกไว้ไงว่าตรงไหนมียา สมุนไพรสีฟ้าแล้วตรงนั้นจะมี monster ทำให้ติดพิษ ก็ถูกอย่างพี่เขาบอกอะ พี่คนนั้นเขาก็คือคุณโจ๊กเกอร์ครับ โจ๊กเกอร์ครับเขาเล่นภาค2นะครับ มาเขาเก็บของมา เฮ้ย ค่อยออกมาเก็บ
Wait!
อ้าว เฮ้ย
What did you do?
อันนี้คือเพื่อนเราครับเป็นคนที่นอนหมอบอยู่เนี่ยใครก็ไม่รู้เป็นทหารเหมือนกัน
I had no choice. He was about to turn into a zombie. It would have been a threat, so I eliminated it.
But he was still conscious, wasn't he?
He was as good as dead. And it took fewer bullets to kill him now than it would have if he had transformed.
ยิงเขาใช่ไหมแกฮะ ฮะยิงเขาใช่ไหมยิงเขาใช่ไหม
Not now, I'm busy.
อะไรเนี่ยอะไร Not now I bitch นี่มีตรงนี้มี รีโมทอะ ทีวีเป็นไรอะรีโมทอะตรงนี้เขาให้เราจำภาษาอังกฤษครับ A D R A V I L A D R V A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  I L Yes sir อ้าว error เฮ้ยเขาพูดอะไรอ่ะ มันเขียน A D R V A L นี่ ดูใหม่ดูใหม่ A D R V I L เออ A D A เออ เริ่มแล้วเนี่ย แป๊บมา หมองไม่ค่อยดีอยู่มาจำ A D R V A A D R A V I L เออ A D R A V I L เออ A D R A อ่า เออ อะไรวะเนี่ย ใครไปจำได้วะ A R A D R A เออนึกออกแล้ว A D R A V L A D R A V L D เฮ้ย เริ่มลงเสียงนะ โอ้ยกว่าจะได้ เครียดเลย เครียดเลยโอ้ย อืม